ค่ะถึงช่วงเวลาที่เราจะไปหาความรู้และก็ข้อมูลดีๆจากสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินแล้วนะคะเป็นคอลัมน์ประจำของเราวันนี้มีเรื่องอะไรไปดูกันค่ะ
สิ่งหนึ่งที่สมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินให้เราก็คือหนึ่งเป็นศูนย์รวมของคนที่เก่ง
เป็นองค์กรนะคะทางการค้าที่ดีมากๆ
เพราะเราก็ตระหนักดีว่าการทำงานสมาคมเนี่ยไม่มีเงินเดือนไม่มีเบี้ยเลี้ยงทุกคนมาทำงานด้วยความเสียสละ
พอเราเข้ามาสัมผัสกับสมาคมจริงๆจังๆแล้วเนี่ยเฮ้ย จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ย สมาคมอยู่เบื้องหลังความสำเร็จตลอดมาเลย
บอกได้เลยค่ะต้องชื่นชมว่า กรรมการทุกยุคทุกสมัยพร้อมที่จะเสียสละ
ใครล่ะที่จะห่วงใยอาชีพนี้เท่าคนที่อยู่ในอาชีพนี้ ใครล่ะที่จะช่วยกันปกป้อง คนในวิชาชีพนี้ได้เท่าคนในอาชีพนี้
ก็ต้องขอบคุณนายกที่ท่านเลือก
ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนที่เสียสละเพื่ออุตสาหกรรมนี้
ก็ทำให้รู้สึกว่ารักสมาคมนี้จริงๆ
เราเติบโตมาได้เพราะประชาชนเราเติบโตมาได้เพราะประเทศไทยแน่นอนเราต้องคืนให้กับสังคม สวัสดีค่ะดิฉันสิริพรพุทธลักษณ์นะคะนายกสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินค่ะ ท่านอาจจะไม่ทราบนะคะว่าเรามีสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินสมาคมนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะคะก็ ตั้งแต่ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะคะ ก็มีการก่อตั้งโดยนักขายประกันนะคะรวมตัวกันมาพูดคุยมาแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ชื่อสมาคมเดิมเนี่ยเป็นสมาคมตัวแทนนะคะเราได้มาเปลี่ยนชื่อสมาคมเป็นสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินค่ะในสมัยคุณบรรยงวิทยาวีรศักดิ์นะคะ นายกสมาคมคนแรกเนี่ยเป็นใครนะคะนายกสมาคมคนแรกนะคะก็คือคุณ เฉลิมตุงคมณีค่ะเป็นบิดาของคุณดวงตาตุงคมณี ตัวดิฉันเองนะคะเป็นนายกคนที่สิบเอ็ดค่ะเพราะบางท่านก็อาจจะมาเป็นสองสมัยซ้อนหยุดไปแล้วก็มาเป็นอีกนะคะ การขายประกันชีวิตเนี่ยมีการขายหลายช่องทางค่ะแต่ช่องทางตัวแทนเนี่ยตัวแทนได้รวมตัวกันเป็นสมาคมนะคะซึ่งเป็นสมาคมเอกชนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะที่เติบโตมาได้นะคะจากสมาชิกร้อยกว่าคนเนี่ยค่ะณเวลานี้สมาชิก หนึ่งหมื่น สามพัน คน การที่เรามาเป็นกรรมการสมาคมเนี้ยเราไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้แถมบางทีจะต้องนำ สินทรัพย์ส่วนตัวนะคะมา ทำให้อุตสาหกรรมดีขึ้นสิ่งที่สมาคมทำเนี่ยนอกจากว่าให้ผลประโยชน์ กับ ตัวแทนมีการสอนมีการแบ่งปันมีการเรียนรู้นะคะมีการแลกเปลี่ยนแล้วก็มีกฎเกณฑ์นะคะมีแนวทางให้ตัวแทนเนี่ยไปอยู่ในคุณธรรมจริยธรรมที่ถูกต้องเพื่อจะได้บริการลูกค้าที่ดีนะคะมีเรื่องของการปกป้องสิทธิผลประโยชน์ของตัวแทนแล้วก็ ของประชาชนทั่วไปด้วย แล้วที่ปรึกษาการเงินเนี่ยจะดีกับลูกค้าอย่างไรนะคะ ตัวแทนเนี่ยต้องมีความรู้มากขึ้นมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นแล้วลูกค้าสามารถที่จะปรึกษาตัวแทนได้แบบ one stop service ในเรื่องของการเงินฉะนั้นเนี่ยตัวแทนจะมีบทบาท แม้กระทั่งวางแผนภาษียังไงนะคะวางมรดกอย่างไรนั้นตัวแทนในยุคใหม่ ยุคที่ เอ อี ซี กำลังจะเข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นยุคที่ เป็นมืออาชีพจริงๆงั้นทางสมาคมเนี่ยค่ะเป็นองค์กรเดียวที่นำวิทยากรและหลักสูตรจากต่างประเทศหรือในประเทศเนี่ยค่ะเข้ามาฝึกฝนตัวแทนให้มุ่งเน้นไปที่ที่ปรึกษาการเงินแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมประกันอีกหลายองค์กรค่ะเช่นร่วมกับสมาคมวินาศภัยสมาคมคณิตศาสตร์ประกันภัยสมาคม ประกันชีวิตไทยนะคะสมาคมโบรกเกอร์ สี่ห้า สมาคมที่มีผลกับที่ปรึกษาการเงินที่มีผลกับตัวแทนที่มีผลกับอุตสาหกรรมนะคะเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้อุตสาหกรรมดีขึ้น ก็อยากเชิญชวนทุกคนค่ะวันนี้เนี่ยเขามีสมาคมสามล้อแห่งประเทศไทยเขามีสมาคมนักมวยสมัครเล่นหรือแม้กระทั่งสมาคมขอทานแห่งประเทศไทยก็มีมีอย่างดีแล้วทำไมวันนี้เราเป็นตัวแทนประกันชีวิตเราจะไม่มีสมาคมประกันชีวิตแล้วเราจะแค่มีเหรอคะเราต้องให้สมาคมประกันชีวิตอยู่ได้อย่างดีดิฉันในนามนายกสมาคมคนที่สิบเอ็ดนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะกรรมการทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งถือว่า เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่ดิฉันได้ทำงานนะคะภายใต้คนที่เข้มแข็งแล้วก็มีจิตใจที่ดีงามอยากให้อุตสาหกรรมเติบโตไม่มี อะไร แฝงเลยบางครั้งที่ฉันทำงานหนักแต่ก็มีกำลังใจค่ะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราจับมือไปด้วยกัน ก็ขอให้อุตสาหกรรมประกันชีวิตตัวแทนประกันชีวิตนะคะจับมือไปด้วยกันแล้วฝ่าฟันทุกอย่างไปได้เพื่อตัวเองเพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อลูกค้าและเพื่ออุตสาหกรรมประกันชีวิตค่ะขอบคุณค่ะ